ครับสวัสดีก็วันนี้ เช้า ไป พ่นยาอีกตามเคยนะครับ วิธีตามวิถีชาวบ้าน ทำการเกษตร ก็จะเป็น วันหยุดเรางานมีอะไรมีเราก็ทำไป ไม่เลือกงานไม่ยากจน ตำราเขามีกล่าวไว้ นี่เรากำลังเดินทางไปที่ไร่ของชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวถึงไร่เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปตอนทำงานให้ดูอีกทีหนึ่ง นะ ตามวิถีบ้านเรา โอเคครับเดี๋ยวถึงไร่เดี๋ยวถ่าย ดูให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็สิบกว่าไร่ฮะเราก็น่าจะใช้เวลาฉีดพ่นอยู่ประมาณสัก เต็มที่รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะน่าจะเสร็จ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเรื่อง ที่จะผิดพลาดได้ก็คือ อ่า ต้นไม้นะครับมันจะมีต้นไม้อยู่กลางไร่อย่างเงี้ย แต่หัวไร่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้ามีอยู่กลางไร่ก็จะลำบากนิดนึงฮะ เพราะว่าโดรนของเราเป็น อ่ารุ่น ดี เจ ไอ เอ็ม จี วัน พี เอ็ม จี วัน พี นี่มันจะ ยังจะ เป็นรุ่นเก่าอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันมีถึงรุ่น ที ยี่สิบ ที่สามารถหลบ อ่าหลีก อ่าสิ่งกีดขวางได้ อัตโนมัตินะครับตรงนั้น นี่นะฮะการทำงานของเขานะครับ ละอองสเปรย์ก็จะท่วมๆนะฮะ เยอะครับอันนี้ผมก็จะทำเป็นหกหัวแล้วฮะ หัวพ่นหกหัว ฮะ หัวฉีดพ่นหกหัว โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ นะฮะนี่ก็ชาวบ้านเขาก็ยืน ดูของเขา ขอแค่ให้มีเวลาฮะถ้ามีเวลาได้ฉีดพ่นตลอดนะฮะเนี่ยชาวบ้านเขาก็มาฉีดพ่นเขาก็บอกว่าให้ไปฉีดให้ แต่เราก็ เอาเวลาเท่าที่เราทำได้ครับ มาทำช่วยชาวบ้านไป รถประจำตำแหน่งครับ ต่อไปโซนนี้ก็จะเป็น อ่าข้าวโพดทั้งหมดเราก็จะได้มาฉีดพ่นให้ชาวบ้านอยู่ตลอด แต่ปัญหาก็คือต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลย ทำให้เสียเวลานิดหน่อย โอเคครับเป็นอันว่าวันนี้เสร็จภารกิจกลับบ้านพักผ่อนครับผม เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ก็จะมี งานต่อค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ